นี่แหละเขาบอกว่า กฎหมายบ้านเรามันไม่กฎมันมัน เขาบอกว่ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ถ้าคนไม่ทำตามเอาแค่ เอาแค่ศีลละและศีลและธรรมเนี่ย คนรับศีลก็ไม่ใส่ใจเรื่องศีล ไม่ได้นำศีลไปปฏิบัตินะ อันนี้ยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลย มันก็เลยห่างไกลไงหลวงพ่อจึงบอกว่าวัด มันเป็นแหล่งซ่องสุม สอนให้คน มันสอนให้คนโง่ไหม ถ้าเราไม่พิจารณาตัวเองถ้าถ้าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาแล้วมา ทบทวนเรามาคิดด้วยตัวเองขบคิดนะเรามาทบทวน มันเพราะอะไร ก็ไปไหว้พระไม่ถึงพระนะ ไปรับศีลก็ไม่ถึงศีลนะ ธรรมะปฏิบัติ ก็ไม่ถึงเลย ยุ่งเลย มากขึ้นก็สะสมมากขึ้นมากขึ้นอย่างเป็นต้น หลวงพ่อจึงว่าเออ ต้องต้องถอยกลับมาทบทวนคำพูดเหล่านี้นะหลวงพ่อว่าการศึกษาทำให้คนฉลาดก็พูดมาแต่ไหนแต่ไร แต่ทำไมกลับกลายเป็นคนโง่ ก็ก็เราไม่เคยใส่ใจไง อย่างที่หลวงพ่อบอก โรงเรียนก็ไม่อยากจะไป โดยเฉลี่ย อ่านหนังสือก็ ไม่รู้ถึง โดยเฉลี่ยนะ แต่ละคน วันหนึ่งด้วยเวลาช่วงระยะ หลวงพ่อว่ามีโอกาสได้อ่านหนังสือถึงสองแถวหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือถ้าโดยเวลาเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง ได้อ่านหนังสือถึงสองนาทีหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ที่สุดของมันก็จะไปโทษการศึกษา โทษตัวเอง ไม่อยากจะไปโรงเรียน คำว่าไม่อยากจะไปแล้วนี่ <coughs> หัวจิตหัวใจใจมันไม่ชอบแล้วนี่ ไปแล้วมันตั้งใจเรียนไหมล่ะ เอาใจใส่ไหมล่ะ ไม่อยากเข้าห้องเรียนไปแล้วไม่อยากเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียนก็ไม่ไม่ได้จริงจัง อย่างนี้ ติดอย่างอื่นทีนี้ อยู่โทรศัพท์ อยู่ในห้องเรียนก็ อยู่โทรศัพท์อยู่ในห้องประชุมก็อยู่กับโทรศัพท์ ไม่รู้เขาประชุมเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เลยไม่เข้าใจเลย ไม่ฝักใฝ่ไม่ขวนขวาย ถึงจะเรียนจบได้กระดาษมาทีนี้ตรงนี้ต่างหากหลวงพ่อว่า รับกระดาษมารับปริญญามา จะรับจากใครก็ช่างเถอะ จะรับจากสถาบันเบื้องสูงก็